ใคร ใครถือบัตรไว้ จับด่วนเลยนะจับด่วนเลยนะเดี๋ยวเบิกค่าเครื่องนะใคร
พี่น้อง พี่น้อง
เอาไว้แล้วนะจับด่วนเลยนะครับ เพราะว่าคณะกรรมการเราจะเริ่ม
เดี๋ยวเราอยู่กับ
เดี๋ยวต้องไอ้นี่นะ
เจ้าของวันเกิดก่อน อันนี้ช่องยิ้มใหญ่ครับ
เจอแกช่องยิ้มใหญ่ อันนี้ยิ้มน้อยอยู่นี่ ว้าว แต่วันเสย
ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกลัวว่า
อ่ะ ดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้มีไผ่ทองนะครับไผ่ทองของบ้านไหน
บ้านลม
อันนี้ด้อมบ้านลมใช่ไหม เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันครับ
แค่แบบเหมือนแบบสะดุ้งสะดุ้ง
มอสกินอะไร
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ของ
เกมนี่ร้านนี้นะ
อันนี้บ้านเจมส์จอม
นี่นี่อย่างนี้นี่อันนี้ อันนี้บ้านแม่สามนะคะ
อันนี้เป็นส้มตำนะครับ
ไปแล้วไม่ใช่ปูปลาร้าแค่ปูปลาร้า
ทำไมมันแบบนี้แพงไหม
ไม่แพงหรอกสามสี่พัน
ก็จะรอนาน
แล้วก็นี่ของ อันนี้มีด้อมของน้องบิว
นี่ไงถาดก็ได้นะเธอ
หอไอติมส่งมาให้เหรอ แล้วส่ง อี เอ็ม เอส ไปให้ ส่วนมากจะเป็นของด้อมบ้านลมนะครับ อันนี้อะไรนี้มีขนมจีน เป็นขนมจีนเขียวหวานนะครับ
เขียวหวานพี่เต้ เต้เต้ตีน
แล้วก็มีชาไข่มุกอยู่ตรงนี้ ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ
เล็กเอาไหมลูก
เอาผมมา
มาเจ้าของวันเกิดเดี๋ยว
สัมภาษณ์ไปหน่อยแล้ว เห็นแล้วหิวเลย ตอนนี้เขาก็ยังมาลุมกันอยู่ที่นี่นะครับ กินอะไรยังเจมส์จอม
ตามมาครับ
เอาละครับตอนนี้คณะกรรมการ ใครที่ซื้อเบอร์ไว้นะ
ส่วนด้านเวทีเขาก็กำลัง เอ่อเซตระบบกันอยู่นะครับ
ใครที่ถือตลาดไว้นะฮะมาตักไข่ได้เลยนะที่นะครับผม
แล้วก็พี่เบิร์ดกำลังอร่อย
อร่อยมากวันนี้ชุด food support อร่อยมากครับ งานวันเกิดของน้องขวัญ กินยังครับพี่เจมส์
ยังไม่ได้กินอะไรเลยผมอะ
ลองลองลองก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยมาก จริงไหม
สวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เดินตลาดอยู่นะอันนี้เป็น food support ของน้องขวัญใจนะครับ วันนี้มันเกิดน้องขวัญใจ ดูเด็มอสได้เป็นถุงเลย อ้าวนี่ใคร
สวัสดีครับพบกันแล้วกับ เติ้ลชวนชิมนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับเมนูที่มีชื่อว่าพาหมูสะดุ้งเฮือกนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน
คนอีสานดูเยอะของภาษาอีสาน
อันนี้ทำเองเหรอ
ทำเองเดี๋ยวรอรอรอน้ำเดือดก่อนพอน้ำเดือดปุ๊บเราจะไปสะดุ้งน้ำนะครับให้แบคทีเรียเชื้อโรคมันตายนะครับทิ้งไว้ทิ้งไว้ให้มันสะดุ้งแต่ว่าไม่ต้องสุกมากทิ้งไว้สักประมาณสี่วัน
งั้น
แล้วสี่วันเราขึ้นมา
เอาอันนี้วิธีการหมูสะดุ้งทำไงรู้ป่ะเอาหมูลงแล้วก็อย่างนี้ ปุ๊บแล้วก็มันก็คือขึ้นมาได้เลย
เพราะนั้นอะไรการอยู่ลูกไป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 
อ๋อโอเคโอเค
อะไรการอยู่
ไม่อร่อยบอกอร่อยเอาตามหมูแต่ว่าไม่ไม่ใส่น้ำเปล่า
ไอ้
ไม่ไม่คน
เสียงมันเข้าไม้บูม
โอเคโอเคโอเค ขอโทษขอโทษครับทุกคน
รอแล้วมั้ง
อะไรพี่เกมพี่เกมอยากกินหมูเหรอ
พี่มาพี่มาดูตัง
ตอนพี่เกมเขาบอกเขาอยากกินอ่ะ
ได้เลย
พาหมูพาหมู
ได้แล้วเหรอ
เขาเรียกหมูสะดุ้งของแท้นะ
แม่ของว่า
หม้อหม้อเอาหม้อหน่อยเอาหม้อแม่เหรอลูก นี่นี่นี่หม้ออย่างนี้ เอามอส
หมอกินอะไรอ่ะ
ครับ
ตำอะไร
ตำป่า
แซ่บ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 
มอสเอาก้นมันหน่อยมานี่มานี่ ชอบยา
ทาน ทานหมูดิบกันนี่ เดี๋ยวคืนนี้หูดับนะ
หมดแล้วนะฮะท่านที่ถือสลากไว้หมดแล้วนะ
ส่วน
เพราะว่า เราจะเริ่ม
เก้าอี้วันนี้นะครับเก้าอี้ก็ สามร้อย สองร้อย หนึ่งร้อยนะครับ
ให้เข้ากัน
ล่าสุดก็สามร้อย
แต่ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะสำหรับท่านที่ มีโชคอยู่นะที่นี้ถ้าเกิดว่าได้พัดลมนะครับแล้วก็มีเลข
แต่ว่าถ้าตรงนู้นมันไกลนะลูก ตรงนี้ตรงนี้ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันมันมืดมากฝั่งนู้นจะไปมันมืดมากเลยอันตรายมากน่ากลัวมากแล้วแล้วมันมีแบบ ใช่เพราะว่ามันไม่เข้าคนแรกน่ากลัวมากยกมะนาวไป
ดีครับ
แต่ว่ามาลัยก็จะมอบกับบนเวทีนะแล้วก็จะมีมาลัยมาให้ด้วย
ภาพหมูไงทำภาพหมู
เรื่องอะไรรู้หรือยัง
ดำดง
อ่ะก็เห็นบอก
เจ้าภาพ
เจ้าภาพขออีกแล้ว
เห็นไหมดำดง คึกคักมากครับตอนนี้ โอ้ยยุง วันเกิดครับวันนี้วันเกิดน้องขวัญใจครับ
ที่เล็กนะครับอาจจะไม่ตรงเบอร์นะครับสำหรับท่านที่จะ
เดี๋ยวให้ดูรอบ
ร่วมลุ้นกับพวกเรากันไปในครั้งนี้นะครับของที่เล็กนะฮะอาจจะไม่ตรงเบอร์นะ บางทีอาจจะ
ๆตรงนี้เป็นลิเกนะครับ
พนักงานตั้งแต่เช้าแล้ว
วันนี้อยู่วัดโพธิ์ประสิทธิ์อยุธยาครับ
อาจจะไม่ตรงเบอร์ตามที่ท่านเห็นนะครับเป็นชิ้นเล็กนะอาจจะคละกันไปนะครับแต่ถ้าชิ้นใหญ่เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่ถ้า ท่านรับได้เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศวงดนตรี เพราะว่าวงดนตรีอาหารมาทางลิเก
สักครู่เดียวนะครับในจำกัดที่
ค่าเก้าอี้เท่าไหร่เก้าอี้สามร้อยสองร้อยหนึ่งร้อยครับ
ห้าเบอร์ เออ อันนะครับขอจำกัดคนที่ คนละห้าเบอร์นะครับนะฮะ
<laughs> จะขอชี้แจงให้แจ้งประจักษ์นะครับอันเนี้ยอันนี้เป็นเวทีดนตรีนะครับอยู่ตรง สนามบอลตรงโน้นนู่นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามอง <laughs> มาทางนี้นะครับ เวทีลิเกอยู่ตรงนี้นะครับ คือเสียงดนตรีก็จะเข้ามาแบบทางข้างๆของลิเก งานอะไรวันนี้งาน งานประจำปีครับงานกวนข้าวทิพย์ของวัด
เพราะว่า เบอร์เรา มีการแจกกันเองนะก็เลยทำให้เรารู้ว่าความสามารถนะครับถ้าได้เบอร์พัดลมแต่ไม่มี พัดลมอยู่
คนคนมาเดินงานเยอะครับคนงานเออคนเยอะตั้งแต่กลางวันแล้ว เพราะว่าเหมือนกลางวันเขามีแห่อะไรกันสักอย่าง ผมเห็นรถแห่เป็นสิบคันเลย
เราเราเริ่มจำหน่าย
แผนตึงกินหมูหูดิบให้หูดับ อ๋อแห่สาวพรหมจารีเหรอ น่าจะแห่แต่ละหมู่บ้านนะเพราะว่ารถแห่เยอะมากเลย แต่ผมมาไม่ทันที่เขาแห่ ผมมาถึงเขาแห่เสร็จแล้ว ตรงนี้มัน มันไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่มันก็จะ เริ่มมืดละ อันนี้หมดหรือยัง
ยังครับพี่เจมส์จะเอาอะไร
<laughs> เดี๋ยวดูไว้ก่อน
เอาพี่เจมส์มาพี่เจมส์เอาน้ำก่อนเดี๋ยวมันจะหมดนะ พี่เจมส์เอาน้ำเปล่า
เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ครับ
เดี๋ยวมันหมดนะพี่เจมส์ เดี๋ยวพี่เจมส์หมดนะพี่เจมส์หมดนะพี่เจมส์
จังหวัดอะไรวันนี้อยู่อยุธยาครับ
ข
<laughs> อันนี้ลุงดากำลังอร่อย
นะไม่ไปก็ได้นะแต่ใครไม่ว่างมารอสักครู่นะเพราะว่า
ลุงดากินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ตอนนี้เบอร์คล้ากันอยู่นะครับท่านจะรับช้านะจะรับช้าช้า ขอให้ท่านนะครับ
ยี่สิบแปดมิถุนาที่ปากช่อง
ขอไปที่ทยอย
เอ้วันที่สิบสี่นี้ก็ปากช่องนี่ครับ
ใครยังอยู่นะ
ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ยังไง นี่ผมเตรียมหาคนขับรถไปแล้วนะเนี่ยสิบสี่ปากช่องอ่ะ อ๋อตรงนู้นเขาทำเขาทำรางวัลกันอยู่ฝั่งนู้น เห็นเค้กก้อนใหญ่ไหม ไม่ใช่เจดีวัดนั่นน่ะนั่นเค้ก มีไลฟ์สดหรือเปล่า มีครับผม
หลังจากที่รอคอยมานานตองเก้าครับตู้เย็นตู้เย็นหนึ่งประตูครับตองเก้าออกแล้วนะหลังจากที่ยืนรอมานานนะหลังจากที่ยืนรอมานานนะครับตอนนี้ตองเก้าออกแล้ ว นะยังอยู่นะยังอยู่ตู้เย็นยังอยู่อีกหนึ่งนะฮะเครื่องซักผ้ายังอยู่จักรยานยังอยู่นะฮะจักรยานยังอยู่นะฮะ ตองเก้าครับตู้เย็นด้วยนะ
ขวัญใจกำลังตำส้มตำนะครับ
ด้วยนะอ่า นะตองเก้ารับไปแล้ว นะอ่าได้ครับแล้วนะฮะหลังจากที่รอคอยไม่ต้องห่วงนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีฝนครับเอ่อที่นี่ฟ้าค่อนข้างโล่งครับ
ไข่ราคาที่อยู่ในบ่อนะครับมีเบอร์ใหญ่ทั้งหมดนะครับที่ท่านเห็นนะครับเมื่อสักครู่นี้เราทำการ เคลียร์เบอร์นะครับแล้วก็เคลียร์ของรางวัลเคลียร์ทั้งหมดนะครับว่าให้มันตรงกันนะขอสัญญาณนะครับถ้าประทับใจเนาะ เราให้กับพนักงานได้ถ่ายรูปไว้นะครับ
เดี๋ยวผมกลับไปรถก่อนดีกว่า
ลงเป็นประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งนะครับขอบพระคุณมากขอบคุณอย่างสูงครับ
เออ <laughs> ปล่อยให้ทีมงานก็ทำงานกันอยู่สองคน
นะสองเก้านะ